กาแล้วปากกาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ปากกาดิครับ
มาแล้วครับ
โอ้โหนะมันไม่มี action พอ
ตัวที่สี่ครับ
สามซะ
ตัวที่สามครับ โอ้โหครับสวยมากครับ สวยมากครับนะ นี่ครับฝากผลงานด้วยครับ
ก็ยังว่ามัน
ฝากผลงานด้วยครับ ไอซาต้าครับ หมายไตตองนะครับ เหยื่อซาต้าครับทำงานแล้วครับ แต้มที่3ครับโอ้ตัวนี้มีไซส์ครับ
ไซส์สองแน่นอนครับ
ไซส์2ครับ รอชมครับรอชม ไป โอ้โห
อันนี้ตัวที่สองครับ
ครับ นี่ครับไตตองรอตักให้ครับ ตัวที่3ครับยังไม่ขึ้นครับยังไม่เห็นตัว ยังไม่เห็นตัวเป็นไง ไวกว่านี้โอ้
อุ้ย
โห
นะ
นะครับนี่ครับ สนับสนุนโดยเหยื่อไอซาต้าครับ ก็มา test เหยื่อไอซาต้าครับวันนี้ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสมงนะครับ ก็นี้ครับมาดูปริมาณการใส่ครับ เหยื่อประมาณนี้นะครับประมาณ
เกือบ
3 โลได้ครับ
2 โลครับประมาณ2 โลกว่า
2 โลกว่าๆ 3 โล นี่ครับหอมมากครับ เดี๋ยวหอมออกสี เหลืองๆครับ นี่นะครับ
ประ
ปริมาณสัดส่วนประมาณนี้นะครับ
มาณช้อนหนึ่งครับต่อเหยื่อ2 เกือบ 3 โล
สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับที่ชอบเกมกีฬาตกปลานะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ ช่องชายเล็ก Fishing นะครับ ก็มาออกทริปห้วยสมงนะครับ วันนี้ ก็มาด้วยกัน2คนนะครับ กับพี่เรวัตนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่เรวัตด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ที่ชวนผมนะครับ บริการผมดีมากเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังเหยื่อไอสตาร์ด้วยนะครับ ไอสตาร์ QQ นะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังบริษัท Power Hook นะครับที่ส่งสายเอ็นนะครับ มาวันนี้ผมก็เอามาอยู่นะครับ 40 ปอนด์นะครับ มา test ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสมงนะครับนะ ก็มาเช้าเย็นกลับครับวันนี้ทริปนี้ก็เช้าเย็นกลับครับ ก็มาทั้งหมด 12 คันครับ ของผม 6 คัน แล้วก็ ของนาเรวัตอีก 6 คันนะครับ ก็คอยดูว่าวันนี้เรามาตามหารถถังนะครับ ฝั่งปลาจีนนะครับ ก็ จะได้ตัวไงเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับนะ ไปครับขออนุญาตลุ้นเบ็ดก่อนนะครับ
เบอร์14มันมีอาการครับมีอาการ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับสงสัยจะเป็นปลากาครับ เอาหนักไหมเข้าทุ่น โอ้ยเข้าทุ่นเฉย โอ้
เบาวิว
ฮะ
เบาวิว
บอวิว มันเข้าทุ่นครับเมื่อกี้ครับ เบอร์14ยังมากินนะ มีตัวครับมีตัว
กาครับปากกา อยู่ครับอยู่ปากกาครับ
นะ
โอ้
มึงไม่สู้เลย
ปากกาครับ
โอ้โหดูปลากระมังครับ
ปากกาครับโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ตกปลาเชิงอนุรักษ์ครับตกไปปล่อยไป <laughs>
โอ
ไซส์ประมาณเกือบโล
้ย
ไซส์ประมาณเกือบโล
ตัวแรกซะด้วย
ครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อ ทิ้งลง ไม่ถึง10 นาทีมั้ง เบอร์14
ดูครับกามาเบอร์14
ยังกินได้ ไปแล้ว เหรอ
ไม่ใช่
นะอย่าหลอกผมดิ น้ามานั่งร่มนะครับ ผมอุตส่าห์ ก็คือเอาเนี่ยไปให้อยู่ฝั่งนู้นน้าจะได้มานั่งฝั่งนี้ ยันมาท่านเอาครับผมอุตส่าห์ขยับให้อีกแล้วนะ
บ่
เอา โอเคผมว่าก็สิขยับ นะถ้ามันเป็นของใหญ่นะมันก็พุ่งนะ เพราะฉะนั้นเราใจเย็นอย่าไปใจ แสดงว่าปากกา
ขอได้ไหม
นะเอาดีครับ รอลุ้นนะครับปากกาตัวแรก ปิดหน้ารอบก่อน
ต่อ
นั่นนาช้า
ปล่อยไหม
ฮะ
ปล่อยไหม
ปล่อยไว้นั่นเลย ปล่อยไว้เลยครับ นั่นไปแล้วเห็นไหมนี่
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับนะ มาแล้วครับ กำลังเล่นกำมังอยู่เลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มันอะไรเนี่ยผมว่านวลจันทร์แน่นอนเลย
ลุกครับลุก มาครับ มาครับ
เลย ถึงแล้วครับ โอ้ยโล
นะหนักมากเลย
ครับเอามา นะใครจะเอาครับ
มานี่ก็ได้
โอเคครับ
นี่แพ้ กำลังเข้า
กำลังเข้าครับ
ไงครับไอสตาร์ทำงานแล้วครับ นี่ครับ
มันจะเปียกมันจะเปียก โอ้ยพื้นที่มีจำกัด
โอ้ นี่ครับไอสตาร์คิวคิวครับ ฝากผลงานด้วยครับ เป็นไงครับตัวแรก โอ้ปล่อยให้ผมเยอะกระมังนะ
อันนี้ผมไม่รู้
เมื่อกี้ นี่
มันอยู่ใกล้
เยอะกระมังครับเข้าตัว คันข้างๆโอ้โหเอาแล้วครับ ไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ 4-5 โลครับ
4-5 เนาะ แต้มมันครับ อ่ะ โอเคครับลุ้นกันต่อครับ มาอีกแล้วครับแต้มที่สองครับ ที่สองครับ
พันผม
ที่สองครับ นี่ไงตัวนี้
ยังไม่เห็นตัวครับ เหมือนครับ
เดี๋ยวให้ไต่ช่วยตักครับ โอ้โห ลุกครับลุก ลุกเล่นครับ นี่ครับ อัดได้อัดเลยครับตรงนี้ อัดได้อัดเลยครับ โอ้ เลย เรียบร้อยครับ
เอายังไงล่ะเราทีนี้เดี๋ยวก่อนนะครับ
แต้มที่สองครับนะ
นะให้นอนยังไงล่ะ ผมบอกแล้วนะไม่ต้องไปจ้องคันหย่อน
นี่ครับ นี่ครับไอซาต้าคิวคิวครับ แต้มที่สอง
นู่นเลยครับไปปวดอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ขอขยับนิดนึง
อ้วนตับครับ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
ไซส์ 4
โอ้ ยอด นี่ครับ พอได้เยอะครับ เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เหยื่อชุดแรก จะหลับแล้วครับจะหลับแล้ว
เหยื่อชุดแรกครับ
โทษทีนะครับโทษทีครับยังไม่ไปฝั่งนู้นนะ <laughs> จะหลับแล้วเหยื่อดังได้กัน เอารู้ตัวนี้
ผม
สวิงอ่ะ
มาอีกแล้วครับตัวที่3ครับ
มันไม่สู้อ่ะ
ตัวที่3ครับรอดูว่าจะเป็นอะไรครับ
ปากกาโอ้โหใช่ใช่ใช่
ปลาอะไร
ปากกา มาแล้วครับระวังซ้ายนะครับ
ไม่ใช่วะนะ
คืออะไร
ไม่ใส่ว่าแล้วปากกาว่ะ
มัง
เอากับปากกาละมังว่าเอาเห็นไหมนี่
มา นี่ มาแล้วมาสิ่งที่ต้องการ
นะนี่เนี่ยของน้าปล่อยเมื่อเช้าอ่ะ
นะครับ มาเอา
เอา
เม็ดสามครับอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับเม็ดสามอยู่ตรงกลาง หอนนะลูกทีนี้หอนนะลูก อุตส่าห์ทำให้แล้วหอนนะลูก
อยู่เอาเหยื่อมาให้ตกอยู่ ตกรอบฝั่ง เอามาอยู่นี่ซื้อมาแล้ว 4 ถุง
เม็ดสี่เม็ดสี่
ไม่ฉีดตรงไหน
ขยับซ้ายทุ่นประมาณ3 วา 3 วา 2 ศอก นี่ครับ ยังไม่ตั้งสายเลย อันนี้ไปไหนก็ได้แล้วแต่มัน ร้อน ต้นไม้ เดี๋ยวเวลาตั้งสายวะนะ
สวัสดีครับนานักตกปลาทุกท่านครับ ฝากติดตามหมายไต๋ต๋องด้วยครับ
นี่ครับไตตองนะครับแห่งอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับ
ครับ
ห้วยสมงนะครับ ที่จังหวัดปราจีนนะครับก็ฝาก หมายของไตไปด้วยนะครับก็2 แต้มนะครับวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูผลงานครับ นี่ครับ
ปลา
2 แต้มแล้วครับเบาๆครับยังไม่ถึงครึ่งวันครับ เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อชุด2ลงครับ อันนี้ชุดแรกครับ2 แต้มครับ
แต้ม
อันนี้ไตอะไรครับนี่
ไตกิ๊กครับกิ๊กครับ
ไตนักกิ๊กนะครับ
ครับผม
ก็มารอบที่แล้วก็ทำเต็นท์ให้ผมนอนนะครับ มา2 รอบแล้วครับ นี่ครับนี่ครับสภาพไม้ครับนะ จะประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อไตมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ
ไม่งั้นพี่ก็ไปส่งผมตรงนี้แล้วพี่ก็เอาเรือไป
นะครับเดี๋ยวลุ้นปลากันต่อครับนะ
อยากลองตกดูตรงนี้นะว่าเต็นท์มีอันเดียว กาแล้วไม่กาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ปากกาดิครับ
มาแล้วครับ
โอ้โหนะมันไม่มี action พอ
ตัวที่4ครับ
3ครับ
ตัวที่3ครับ โอ้โหครับสวยมากครับ สวยมากครับนะ นี่ครับฝากผลงานด้วยครับ
ก็ยังว่ามัน
ฝากผลงานด้วยครับ ไอซาต้าครับ หมายไตตองนะครับ เหยื่อซาต้านะครับทำงานแล้วครับ แต้มที่3ครับโอ้โหตัวนี้มีไซส์ครับ
ไซส์2แน่นอนครับ
ไซส์2ครับ รอชมครับรอชม ไป โอ้โห
ตัวที่2ครับ
ครับ นี่ครับไตตองรอตักให้ครับ ตัวที่3ครับ ยังไม่ขึ้นครับยังไม่เห็นตัว ยังไม่เห็นตัวเป็นไง ไวกว่านี้โอ้
อุ้ย
โห ระวังครับระวัง ระวัง โอ้ มิด
ปล่อย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ขาดครับ ใหญ่ด้วย
ฝากขาดตะขอไปด้วย
ตัก มันตักไม่ได้ไงเมื่อกี้
โอ้ยมันตักบ่ได้ดอกขันมุดมันนั่น
ตอนที่มันลอยมัน
เสียดายครับไม่เป็นไรครับเอาไหม ไซส์ไหนไตเมื่อกี้
มัน6 โลได้
ยิกยิกนะทำไมไม่เอานั่งตรงนี้
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เหยียบลอกตัวเองพังมั้ง
หักไหม
ไม่หัก ยังนะเพิ่งซื้อใหม่
มันพันต้นนี้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ที่แรกมันไม่พัน มันมุดเข้าไปข้างล่างแล้วเลย ไม่รู้เลย
เสียดาย มาฝั่งนี้ก็ได้
โอเคครับนะตอนนี้ก็ย้ายแพแล้วครับ จะมาขึ้นแพของ นานะครับพอดีแกจะกลับบ้านแล้วครับ ก็ย้ายออกมาจากตรงนู้นนะครับ จากแพนู้นมาอยู่ตรงนี้ ก็ หมายเก่าผมครับที่เคยมาก่อนหน้านี้นะ ก็เดี๋ยวจะตีลงทุนนี้ ไป เป็นไงนะวันนี้พอใจไหม
ก็ เรือเหลวเยอะครับ
เรือเร็วเยอะเนอะ พอดีมี
ก็อย่างว่ามีเรือล่มครับเขามานี่กัน
เรือล่มครับนี่
ไม่ว่ากันครับ
เรือล่มอยู่ตรงนี้นะครับก็มี มูลนิธินะครับประมาณ 3-4 ลำเรือนะครับ 30-40 คนได้ครับ มามุดดำหาเรือนะครับของกรมป่าไม้ครับนี่ กรมป่าไม้อยู่ตรงนี้ครับ แล่นมานี่เรามาจมอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีก่อนหน้านี้ขึ้นลมแรงครับนะ นี่แกก็กำลังเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านครับมาไกลครับมาจากไหนกันครับนะ
จากพิษณุโลกครับ
ปลาอะไรพี่
โอ้บินไกลจาก
ฮะ
พิษณุโลก
เอาตองยก
มาปราจีนเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวดูผลงานรวมของวันนี้ครับ
มาจากขับ11สุโขทัยรัวครับ
นี่ครับ ผลงานโดยรวมวันนี้ครับ นี่ครับ
ไตยกไต
ผมเขียนไว้หมดเลย
ผลงานครับวันนี้ นี่ครับ1แล้วครับ เข้า6ครับ ได้4ใช่ไหมครับ ขาด 2
ครับผม ขาดครับ
สาย40 50ยังขาดเลยครับคิดดูครับนะใครที่จะมา นี่ครับ3ตัวครับ เป่งๆทั้งนั้นครับ ระวังครับระวัง พอแล้วครับ
เดี๋ยวยกขึ้นเรือ ไว้ข้างหลัง ผมนั่งตรงกลาง
ดูเตรียมเก็บข้าวเก็บของกลับแล้ว โอ้อะไรครับเนี่ย ปลาเลย
ปลายี่สก
ไม่ เหมือนปลาหมอตะกับเหรอโอ้โห
นั่นนะปลาตะกับ
ตัวใหญ่มากครับ
ต้องเอาไม่เอาไว้บน
อันไหน
ไป
ของกัน
เดี๋ยวก็เมื่อกี้ผมให้พี่เอาเรือมามัดนี่เนาะ
ก็ไม่มัด
ครับส่งนากลับบ้านครับ กับพิษณุโลกครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
ไปครับ2 วัน 1 คืนครับ ที่ห้วยสมงนะครับก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชายเล็ก Fishing ด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับนะหลังจากที่ ย้ายเบ็ดมาเมื่อกี้เนาะได้ประมาณ20 นาทีแล้วครับ ก็โดน <laughs> เจอทั้งฝูงนะครับวันนี้ เจอกระมังครับเมื่อกี้ กดไป 4-5 ตัวนะครับ ก็ไม่ได้เอากระชังมาใส่ด้วยครับ ครับเดี๋ยวให้ดูครับ <laughs> ใส่ไว้งี้กันครับ 3-4 แต้มแล้วครับนะ ลงเบ็ดได้ประมาณ20 นาทีครับ นี่ครับ ย้ายมาอยู่คนเดียวนะครับ ส่วนน้าเรวัตก็อยู่แพนู่นแพเดิมนะครับ ที่มองเห็นตรงนี้นะครับ ก็กดหนึ่งแล้วครับเป็นยี่สกนะครับเมื่อกี้ของง้างครับ กด4แล้วครับวันนี้ได้แค่2เมื่อเช้าด้วย ก็เดี๋ยวรอลุ้นครับ ว่าหมายผมเนี่ยจะมี รถถังเข้าไหม ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ ไอสตาร์คิวคิวนะครับ ก็ รวมไปถึง N Power Hook ด้วยครับต้องขอขอบคุณไปยัง N Power Hook ด้วยนะครับที่ได้ส่งมาให้ผม test นะครับ ก็เอา50 ปอนด์มาให้ไต่ test นะครับรอบที่แล้วไต่ก็บอกว่า ใช้ดีมากครับ ไม่มีขาดเลยครับนุ่มลื่นดีครับ ตีออกไกลดีครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสำหรับ N Power Hook แล้วก็ เหยื่อไอสตาร์คิวคิวนะครับปลาเข้าจัดครับนะแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็มีการ มาดำหาเรือเนาะเรือของ กรมป่าไม้ที่ล่มครับก็เลยทำให้เสียงเกิดการเสียงดังบริเวณนี้นะครับอาจทำให้ปลาตื่นได้นะครับ แต่ก็ยังพอมีตัวให้เห็นอยู่ครับนะ ถ้าไม่มี เสียงเรือเสียงคนกวนตรงนี้ก็น่าจะเข้าจัดกว่านี้ครับ ก่อนนะท่านใดสนใจก็ ลองติดต่อไตตองเข้ามาดูนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อของไตตองไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับต้องขออนุญาตลุ้นยี่สกต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดู ตอนจบนะครับว่าผมจะได้รถถังที่อ่างเก็บน้ำห้วยสมงกี่ตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับนะ ขนของเตรียมกลับบ้านแล้วครับ6 โมงกว่าแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานโดยรวมนะครับสำหรับทริปนี้ครับกับเหยื่อไอสตาร์นะครับ ไอสตาร์คิวคิว ก็เข้าทั้งหมด4แต้มครับนะ ได้ตัวสองตัวนะครับก็
ใจเรือไม่มีเบรก
ของง้าง1ตัวนะครับ
อ้าวติดดิ
แล้วก็มุดใต้เพ
เบรกล้มก็ยังดีอ่ะ
ขาดอีก1ตัว เดี๋ยวผมพาไปดูปลา ซึบซึบซึบ
ถือไว้ก่อน นะครับ
นี่ครับ
ขึ้นแรงนะ ขึ้น
เก็บ
แรง
ของเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
พี่
นี่ครับ
วันนี้เอาคันมาเยอะเหรอ
อันนี้ กะละมังครับดูครับ
วันนั้นกี่คันห้า
ห้า
โอ้
ดูครับ
ปากกาครับปากกา
ตามมัน
ปากกาครับ
กะละมังครับแล้วก็อยู่ในอีกนี่อีก อันนี้ของผมอีก 4-5 ตัว
ครับ
ปลาอย่าลืมแกะ
ครับอึ๊บ
ชุบ
จะลากมานี่ก็ได้
น้าดึงมาก่อนน้าดึงมาก่อน
ชุบนี่ครับไซส์สวยๆครับ ฝ่ามืองั้นครับ แล้วก็นี่ครับรถถัง ไม่เป็น ปลาไม่เข้าครับวันนี้ระแวง
ไม่ใช่ระแวงครับมันตื่น
<laughs> เข้าปลาหมดครับ
มันตื่นเลยล่ะ มันตื่นเลยล่ะนี่
เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือ
ผมยังตกใจเลยครับ
นี่ครับ ส่งผลงานครับยายสตาร์คิวคิวครับผม กับพี่เรวัตนะครับสำหรับทริปนี้
ครับผม
โอเคครับส่งผลงานแค่นี้นะครับ ก็ นี่ครับ2แต้มครับเข้า4ครับได้2มุดใต้เพเนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าเพขาดตัวหนึ่งแล้วก็ของง้างตัวหนึ่ง ไปครับเดินทางกลับบ้านครับ
วันแล้วกลับบ้านนะกูคนเจ้ากูกลับบ้านตะตุกลับบ้านนะกู ไป
โอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ ผมชายเล็ก Fishing แล้วก็พี่เรวัต ไตต๋องแล้วก็ทีมงานก็ต้อง ขอปิดท้ายคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชายเล็ก Fishing นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากติดตามครับไต๋ต๋องครับ